คือการประพฤติของชาวบ้านอย่างพวกเราเนี่ยมันเป็นไปในทางที่นำพาให้เราเนี่ยไม่สามารถพ้นทุกข์ได้ แต่ถ้าเราใช้ชีวิตในทางโลกแล้วเราพิจารณาเห็นอย่างนี้ คุณสาธนาน สวัสดีค่ะ จากญี่ปุ่นค่ะ บอกว่าวันนี้มาฟัง LIVE สดค่ะ อนุโมทนา อยากทราบว่าเราจะทำอย่างไรให้เป็นคนดี ไม่ทำกรรมชั่วไปตลอดได้ทุกๆชาติ จนกว่าจะได้นิพพานคะ กลัวว่าเกิดชาติหน้าจะกลายเป็นคนไม่ดีทำผิดศีล อู้ อนุโมทนาด้วย มีจิตปรารถนาที่แรงกล้า ลักษณะของการเดินทางไปสู่วิมุตติ หรือไปสู่นิพพาน พระพุทธเจ้าตรัสทางไว้เรียบร้อยแล้ว ก็คือด้วยการปฏิบัติในศีลในสมาธิและในปัญญา หรือเริ่มจากการให้ทาน การรักษาศีลเจริญภาวนานั่นเอง แต่ขั้นตอนในการปฏิบัติของพระพุทธองค์ ท่านให้ปฏิบัติแบบนี้ว่า ในปัจจุบันเนี่ย ให้เราเนี่ยคบหากัลยาณมิตร กัลยาณมิตรที่ดีก็คือการฟังคำสอนพระเจ้านี่แหละ ที่เรามาสนทนากัน ที่เรามาคบหากัน ที่เรามาพูดคุยกัน นี่เรียกว่าการคบหากัลยาณมิตร เราทำอย่างเงี้ยตลอดชีวิต เพราะว่าการที่เราได้มานั่งสนทนากันอย่างนี้ หรือไม่จำเป็นต้องฟังผมก็ได้ ไปฟังครูบาอาจารย์ท่านใดก็แล้วแต่เป็นกัลยาณมิตรทั้งสิ้น เพราะท่านก็แสดงคำสอนของพระพุทธองค์ คือหลักๆพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นกัลยาณมิตรของเราดีที่สุด เพราะว่าผมเองก็นำคำของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาแบ่งปันกัน เพราะฉะนั้นคำที่หลุดออกจากปากผมก็เป็นกัลยาณมิตรกับทุกท่าน หรือทุกคนที่ได้ยินได้ฟังก็เท่ากับคำที่ผมแสดงออกไปหรือพูดออกไปเนี่ยคือกัลยาณมิตร ผมเองวันหนึ่งก็แตกสลายไป แต่กัลยาณมิตรที่ดีก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นก็ให้เสพคบคำสอนพระพุทธเจ้าต่อไป แบบเนี้ยตลอดชีวิต เมื่อเราเองเสพคบอย่างเนี้ย มันก็จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้เราเนี่ยฟังธรรมอย่างเนี้ย ฟังได้อยู่ทุกวัน ก็จะทำให้เราเกิดศรัทธามากขึ้น ก็จะเป็นเหตุปัจจัยในแต่ละวันเนี่ยคุณสัตนันเนี่ยก็จะแยก มันจะมีความแยบคาย พินิจพิจารณาระหว่างอกุศลกับกุศลออก ในชีวิตประจำวันเราจะแยกว่าอันนี้คืออกุศลนะ เพราะถ้าไม่สามารถที่จะแยกกุศลอกุศลออก ความคิดก็แล้วแต่ ความคิดคือวิตก วิตกก็ไปในทางกาม ไปในทางพยาบาท ไปในทางที่เบียดเบียน ไปในทางกามก็ไปติดใจยินดี อยู่ในสิ่งที่น่ารักน่าใคร่ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ คือสิ่งของต่างๆ เสียงเพราะๆ รสอร่อย กลิ่นหอม สัมผัสทางกาย ชอบสิ่งที่บรรยากาศดีๆ เราติดใจอยู่กับพวกนี้ในแต่ละวัน เพราะเราไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันคือกาม เพราะพุทธเจ้าของเราสอนให้ละกาม คือทางสองทางที่พุทธเจ้าให้หลีกเลี่ยงก็คือกามสุขาริกานุโยค คือการประพฤติของชาวบ้านอย่างพวกเราเนี่ย มันเป็นไปในทางที่นำพาให้เราเนี่ยไม่สามารถพ้นทุกข์ได้ แต่ถ้าเราใช้ชีวิตในทางโลกแล้วเราพิจารณาเห็นอย่างนี้ เราก็ไม่กำหนัดไม่หลงมัวเมากับการบริโภคให้มีสติแต่การที่เราจะแยกออกได้เราจะต้องมีความแยบคายเรียกว่าโยนิโสมนสิการการที่เราจะแยกออกอย่างนี้ได้เราจะต้องฟังอย่างเนี้ยแล้วก็มีกัลยาณมิตรคือพระพุทธองค์นั่นเองทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆบางทีเราเองไม่ติดอยู่กับกาม เราก็มีวิตกคือไปในทางพยาบาทเจอรูปที่ไม่สวยงามเจอเพื่อนเก่าคนที่ไม่ชอบเราเองก็เกิดการกระทบกระทั่งไม่พอใจพอเกิดการกระทบกระทั่งไม่พอใจมันก็จะนำพาให้เราเกิดความโกรธเกิดโกรธมากก็เกิดโทสะโทสะคือการประทุษร้ายมันจะเผาใจเราก่อนมันจะร้อนร้อนเราก็จะเกิดมีจิตใจที่คับแค้นอยากจะไปฆ่าเขาทำร้ายเขาอันนี้เรียกว่าพยาบาทเนี่ยก็ต้องรู้ว่ามันคืออกุศลมีโทษไม่มีประโยชน์หรือไปในทางที่เบียดเบียนคิดจะเบียดเบียนคิดจะทำร้ายเขาเกิดจากความหลงเบียดเบียนเกิดจากโมหะเราเองก็แยบคายพิจารณาเห็นเพราะนั้นวิธีการว่าเราคิดไปอย่างเงี้ยเราก็ต้องหาทางไปในทางที่หลีกออกจากกามเป็นเนกขัมมะหลีกออกจากพยาบาทหลีกออกจากเบียดเบียนคือให้มีจิตที่ตั้งมั่นปราศจากอกุศลปราศจากกามการที่เราพินิจพิจารณาอย่างนี้เห็นมันจะทำให้ได้สติสัมปชัญญะคือเรามีสติอยู่กับการใช้ชีวิตสติพระเจ้าบอกว่าสติเนี่ยจะแล่นไปสู่นิพพาน เพราะฉะนั้นให้คุณสันทนาเนี่ยมีสติสัมปชัญญะสติจะคุมอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายและใจทวารทั้งหกเนี่ยคือเป็นทางมาของกิเลสคือโดยชีวิตของเราเนี่ยเวลาเราใช้ชีวิตเนี่ยเราจะใช้ตาเห็นใช้หูฟังเราใช้จมูกดมกลิ่นเราใช้ลิ้นสัมผัสรสเราใช้กายของเราเนี่ยสัมผัสกับบรรยากาศหรือโผฏฐัพพะสิ่งที่มาถูกต้องกายอากาศร้อนอากาศเย็นไออุ่นจากการกอดกันการหอมกันเห็นไหมสัมผัสทางกายแล้วเราก็จะใช้ใจเนี่ยไปนึกถึงเรื่องที่เราเคยได้เห็นได้ยินได้ฟังเราเคยได้กลิ่นได้รสเราเคยกอดกันเราเคยสัมผัสกันมาแล้วเราก็จะไปนึกอีกอันนี้คือใจที่มันทำงานชีวิตเราอย่างเงี้ยพุทธเจ้าบอกให้มีสติทุกช่องทางเรียกว่าทวารหกผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจโดยใช้สติกำหนดเวลาที่มันไปผัสสะหรือมันไปกระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะหรือธรรมารมณ์คือเรื่องราวที่ใจไปนึกคิด ทุกๆการกระทบให้เห็นว่าเป็นกุศลหรืออกุศลโดยใช้สติกำหนดคนที่ทำได้นะที่มาเล่าสู่ฟังคือคุณดุษฎีใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ตลอดอันนี้เรียกว่ามีสติแล่นไปสู่นิพพานคือสติเนี่ยเป็นนายทวารประตูประตูทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเพื่อคัดสรรว่าถ้าเป็นอกุศลไม่ให้เข้ามาผูกจิตเพราะว่าถ้าเป็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเข้ามาถึงจิตได้มันก็จะเป็นเครื่องผูกคือเป็นสังโยชน์สังโยชน์เนี่ยเป็นเครื่องผูกให้เราเนี่ยยังอยู่ในสังสารวัฏนี้ถ้าสมมุติว่าเป็นรูปสวยๆเสียงเพราะๆมันเข้ามาถึงจิตเพราะไม่มีสติก็จะเป็นราคะราคะเนี่ยถึงจิตแล้วก็จะเกิดการผูกเรียกว่าสังโยชน์แล้วเราก็จะมีความโลภมีตัณหาความอยากเกิดการยึดเกิดความพอใจเกิดความเพลินอยู่ในสิ่งนั้นแล้วก็จะเกิดราคะโทสะโมหะอย่างเงี้ยวนกลับมาเกิดนิวรณ์ห้าเกิดขึ้นชีวิตของเราก็จะไม่มีสติในการใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นเราก็จะให้มีสติสัมปชัญญะคุมอยู่ทุกประตูตาหูจมูกลิ้นกายใจในการใช้ชีวิต การคุมอยู่เนี้ยจะเป็นเหตุปัจจัยให้ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี้ยสำรวมเรียกว่าอินทรีย์สังวรหรือมีการสำรวมอินทรีย์อยู่ตลอดเวลา ก็จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้กายวาจาใจเนี่ยไปในทางที่สุจริต โดยสภาวะของเราเนี่ยเรามีกรรมเป็นของตนใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอการกระทำทางกายวาจาใจเนี่ยมันคือกรรม เรามีเจตนาคือมีความคิด มีความจงใจแล้วก็กระทำทางกายวาจาใจ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม แต่เมื่อมีสติสัมปชัญญะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ยมันจะเป็นไปในทางที่สุจริต และการกระทำแบบนี้มันคืออยู่กับกายเวทนาจิตธรรมอยู่ในสติปัฏฐานสี่ สภาวะที่เราใช้สติกำหนดเนี่ยมันจะเป็นองค์แห่งความรู้เรียกว่าเกิดปัญญาคือสัมโพชฌงค์คือเวลาที่คุณสัตนาน มีสติคุมว่า เราเห็นรูปเนี่ยเห็นสิ่งของที่เราเห็นด้วยตาเนี่ยเรามีสติคุมเรารู้ว่าสิ่งของเหล่านั้นเนี่ย เราพิจารณาว่าเป็นส่วนที่นำมาเป็นความโลภหรือเกิดปฏิฆะเกิดการกระทบกระทั่งหรือไม่เราพิจารณาเห็นอันนี้เรียกว่าธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ แล้วเรารู้ว่าเป็นเหตุที่จะนำพาให้เกิดความโลภเกิดความติดใจยินดีหรือเกิดความกำหนัด หรือเกิดการกระทบกระทั่งเราก็ละเสียไม่ให้อารมณ์เหล่านั้นมาก่อกวนจิตหรือมาเป็นกิเลสเข้ามาอยู่ในจิต อันเนี้ยเรียกว่ามีความเพียรเป็นวิริยะคือสามารถที่จะละ ขณะที่เราละอกุศลเหล่านั้นกุศลก็เจริญขึ้นก็สติก็ตั้งขึ้นเหมือนเดิมการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยมันจะเต็มไปด้วยความมีปิติอยู่ก็จะอยู่ด้วยความสงบกายสงบใจจิตก็จะตั้งมั่นแล้วก็จะอยู่อุเบกขาได้องค์แห่งความรู้ตรงเนี้ยสามารถที่จะละอกุศลไปเรื่อยๆมันก็จะหลุดออกจากสภาวะรูปเสียงกลิ่นรสเนี่ยก็จะไม่ยึดติดในการใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ก็จะเป็นวิมุตติคือองค์แห่งความรู้ตรงเนี้ยสัมโพชฌงค์เนี่ยนำพาให้เกิดการไม่กำหนัดเรียกว่าวิราคะคือปราศจากความกำหนัดไม่มีอะไรยึดติดอยู่ในสภาวะในโลกนี้ไม่มีความต้องอยากได้ก็ใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ก็จะไม่ปรากฏอยู่ในโลกนี้โลกอื่นเมื่อกายเนี่ยแตกดับไปนี่คือหลักในการใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นพระเจ้าถึงบอกว่ามีการเข้าไปหาเข้าไปนั่งใกล้ อย่างเงี่ยโสตลงฟังคือตั้งใจฟังธรรมเหมือนที่เราทำอย่างเงี้ยระหว่างที่เราทำอย่างเงี้ยสภาวะเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นเราฟังธรรมได้เราใคร่ครวญธรรมแล้วนำธรรมที่เราฟังเราจำได้มาใคร่ครวญเห็นสภาวะธรรมแล้วก็ตั้งตนไว้ในธรรมลักษณะเนี้ยตั้งแต่การที่เราฟังธรรมคบหากัลยาณมิตรการที่เรามีศรัทธาการที่เรามีความแยบคายการที่เรามีสติสัมปชัญญะการที่เราสำรวมอินทรีย์การที่เราทำกายวาจาใจให้สะอาดทำกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสุจริตก็จะอยู่ในสติปัฏฐานสี่เป็นโพชฌงค์แล้วก็เป็นวิชชาวิมุตติถ้าเราอยู่อย่างนี้ได้ก็จะไม่มีปรากฏอะไร